อันนี้เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพน้ำยาแอร์ ใช้กับน้ำยาแอร์ หนึ่งสามสี่ เอ เท่านั้นนะ น้ำยาแอร์อย่างอื่นใช้ไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่รถทั่วไปก็ หนึ่งสามสี่ เอ อันนี้นี่วิธีการใช้งานก็คือ อันนี้มันจะมีหัวไอ้เข็มแทงก็แทงไปที่นี่ จึ๊บแบบนี้ อันนี้แทงเข้าไปฟึดอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้ต่อก็กับไอ้ทางท่อ low low pressure ของรถแล้วก็สตาร์ทเครื่อง แล้วก็มันก็จะดูดน้ำยาตัวนี้เข้าไป อันนี้ก็จะไป ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำความเย็น ไปทำให้ไอ้เจ้าตัวโมเลกุลของ หนึ่งสามสี่ เอ เนี่ยแตกตัวออกไป แล้วก็เพิ่มทำให้ความเย็นมากขึ้น ลดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ พูดง่ายก็คือช่วยทำให้แอร์ทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ก็อาจจะช่วยประหยัดน้ำมันได้ด้วย เพราะว่าแอร์ทำงานได้ดีขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สองโหล อ่า ก็ยกชุดไปทั้งหมดนี้เลยสองโหลกับไอ้เจ้าตัวสาย service ตรงนี้ โอเคครับ